เทสโหลดงานบ้านมุกดาตึก A3 น้ำหนักลิฟต์ น้ำหนัก weight ที่เอามา test 300 กิโลนะครับ โหลดน้ำหนัก 300 กิโล คนเข้าน้ำหนักเกินขึ้น full และมีเสียงร้องทั้งในตู้หน้าชั้นนะครับ โหลดนับ 300 กิโลลิฟต์สามารถวิ่งได้ปกตินะครับ
One, two, 1, 2, 3, let's go!
Party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, like a porn star. Party like a rock star, look like a movie star. Play.